เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ ถึงถ้อยคำของพระเจ้า เหตุการณ์ที่ทำให้เราเห็นว่าบางครั้งเนี่ย เราจะต้องขอให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ มากกว่าความตั้งใจของตัวเราเองถูกไหมครับ พระเยซูก็เป็นแบบอย่างแห่งความถ่อมใจอย่างมากทั้งๆที่พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด แต่พระองค์ถ่อมใจ บางครั้งเรามีปัญหาอยู่ในชีวิตนี้ บางครั้งเราเจอปัญหาอยู่ในแต่ละวัน อาจจะเป็นเพราะว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าที่เราเองยังไม่ได้ขอพระเจ้าให้เราถ่อมใจที่จะ เปิดให้พระเจ้าเปลี่ยน วันนี้เรามาอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับขอพระเจ้าให้เราได้รับการ สร้างใหม่ภายใน เอเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าให้เรายึดน้ำพระทัยของพระเจ้า มากกว่าความตั้งใจของตัวเราเอง นะครับอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงรักเรา ขอบคุณที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์มากมายในชีวิตของเรา ขอบคุณที่พระเยซูพระองค์ทรงถ่อมใจ ยอมจนกระทั่งพระองค์ ได้มอบพระองค์เอง 100% ทำพระราชกิจสูงสุด แห่งการไถ่ เพื่อช่วยเราทุกคน พระบิดาเจ้าเราขอพระองค์เปิดใจของเรา ขอพระองค์เข้ามาในใจของเรา เราขออนุญาตให้พระเจ้าทำงานมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคน ที่เรายังจะมีจิตใจที่ถ่อมต่อพระองค์ถ่อมต่อความจริง ถ่อมต่อผู้อื่น ขอทรงเมตตาเราด้วยขอปลดปล่อยเราพ้นจากความกลัว ซึ่งความกลัวอาจจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันกับชีวิตของเปโตร ขออย่าให้เรากลัวอย่าให้เราละอาย อย่าให้เราเคอะเขินที่เราจะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเยซูเราเป็นลูกของพระเจ้าเราวางใจในพระองค์ ขอพระองค์เสริมกำลังเรี่ยวแรงเจิมเราด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ปลดปล่อยเราพ้นจากความกลัวเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องพูดพร้อมกันกับผมดีไหมครับ พระบิดา ขอปลดปล่อยลูก พ้นจากความกลัว ความไม่มั่นใจ ความท้อแท้ ความห่อเหี่ยว ความทุกข์โศก ความซึมเศร้า ขอการเจิมของพระองค์ สันติสุขของพระองค์ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เจิมเรา ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ ฮาเลลูยาเจิมเรา ให้เราเป็นคนใหม่ สูงยิ่งยิ่งขึ้นในพระสิริของพระเจ้าทุกวัน ทุกวัน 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 ขอช่วยเราด้วย ที่เราจะวางใจพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอช่วยเราด้วย ที่เราจะได้รับกำลังจากพระองค์ขอช่วยเราด้วยที่เราจะผ่านปัญหานั้นไป ปัญหาที่เราเจออยู่พระเจ้าทราบเอเมนไหมครับ ให้เราบอกกับปัญหานั้นดีไหมครับ เราสั่งเจ้าปัญหาทั้งหลาย จงพังทลายไปเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า จงพังทลายไปจากชีวิตของฉันเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า จงพังทลายไปเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าปัญหาทั้งสิ้น พระเจ้าเป็นใหญ่เหนือปัญหาทั้งสิ้น พระเจ้าของฉัน เป็นใหญ่กว่าปัญหาทั้งสิ้น พระเจ้าของฉัน ฉลาดกว่าปัญหาทั้งสิ้น พระเจ้าของฉัน รู้ วิธีแก้ และปัญหา จะมาลายไปเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซู ปัญหาทั้งสิ้นจะมาลายไปเดี๋ยวนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมนเอเมน พี่น้องครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานอย่างมากในยุคนี้ แม้กระทั่งเราหยิบมือถือขึ้นมาเราก็สามารถมีประสบการณ์กับการเจิมของพระเจ้าได้ ไม่มียุคไหนเหมือนยุคเราเลยฮะพี่น้อง และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าเราอธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าจะเจิมเราเป็นการส่วนตัวเอเมนไหมครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าถูกประทานให้แก่ผู้เชื่อไม่จำกัด สิ่งที่จำกัดอาจจะเป็นเพราะว่าเราจำกัดเวลาพระเยซูให้พระองค์แค่นี้นะ5นาที พระองค์ให้พระองค์แค่นี้นะ2นาที พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยากจะเจิมเรา แบบไม่จำกัด เปิดเวลา เปิดใจ เปิดกว้างให้พระเจ้าทำงานเอเมนไหมครับพี่น้อง ฮาเลลูยาแล้วผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าน้ำมันอันประเสริฐตามพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทที่133น้ำมันอันประเสริฐจะ เทลงมาอย่างชีวิตของเราเทลงมาอย่างชีวิตของเราทุกคน การเจิมของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพี่น้องทุกๆคนเอเมนไหมครับพี่น้อง ให้เราภาวนาพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน การเจิมของพระเจ้าอยู่กับฉันพูดพร้อมกันดีไหมครับการเจิมของพระเจ้าอยู่กับฉันพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับฉัน ทำลายโซ่ตรวนทำลายความอ่อนแอทำลายความเป็นไปไม่ได้ทั้งสิ้นในชีวิตของฉัน สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ เอเมนไหมครับพี่น้อง สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องฮะ เราจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง ได้รับพระพรอย่างไรบ้าง พิมพ์กันมาพูดคุยใน Facebook หรือใน YouTube นะครับ อีกสักครู่หนึ่งผมจะอัพขึ้นไปนะครับ ใน YouTube ก็พิมพ์ขึ้นไปได้ ใน Facebook ก็พิมพ์เข้ามา มีสิ่งใดที่อยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อพิมพ์ไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะย้อนไปอ่านแล้วอธิษฐานเผื่อพี่น้องย้อนหลังได้ นะครับ สำหรับวันนี้นะต้องขออภัยและขอขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ร่วมกันมา จนครบเวลานะครับ จนไม่ใช่ครบเวลาสิ เกินเวลา นะครับ โอเคครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะ ผมขอกล่าวคำว่าชาโลม สันติสุขของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพี่น้องทุกคนตลอดเวลา จนกว่าจะพบกันใหม่ พระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ สวัสดีครับ